สวัสดีครับผมเทวาครับมาชมกันต่อกับ อี พี สาม บ้านน็อคดาวน์สไตล์มินิมอลตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันด้านในกันครับ ตัวนี้นะครับบ้านก็ขนาดที่ผมแจ้งนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก็คือสามคูณหกนะฮะไม่รวมระเบียงด้านนอกระเบียงด้านนอกก็สามคูณหกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ หลังนี้นะครับผมแจ้งไว้ก่อนหลังนี้ลูกค้า สั่งนะครับเอาตากล้องยังไงท้อง หลังนี้นะครับสั่งต่อทำเป็นบ้านเช่านะฮะบ้านเช่าแล้วก็ มีแอร์มีห้องน้ำมีห้องครัวคือครบๆนะครับ หลังนี้นะครับผมบอกเลยราคาเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับไปชมกันก่อนประตูนะครับทางเข้าก็จะเป็นบานสไลด์ นี่ครับ โอเคเปิดเข้าไปก็จะเจอกับซิงค์นะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าครับจะทำห้องครัวทำอะไรได้หมดเลยนะครับฝั่งนี้ มาชมด้านในครับ นี่ฮะก็จะมีซิงค์แผ่นที่ทำนะครับทั้งหมดเลยทั้งหลังนะฮะจะเป็นแซนด์วิชพาเนลนะฮะ นี่ครับด้านด้านล่างเราก็จะแอบ อ่าเผื่อจะเก็บอะไรได้นะครับอันนี้ห้องเก็บของได้เก็บจานเก็บอะไรได้หมดเลยครับแล้วเราจะทำนะฮะ เราก็ทำให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อเนกประสงค์ ในส่วนด้านขวามือนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับตอนนี้เราไม่มีไฟนะฮะยังยังยังไม่ได้ต่อนะครับไฟ ไฮไลท์ของเรานะครับที่เด็ดเลยของทางเรานะฮะจะฝังเข้าไปในตัวบ้านตัวอาคารนะครับเนี่ยครับฝัง ไม่มีสายระยงระยางเกะกะนะฮะ ไฟแล้วก็ฝังนะครับนี่ครับ อืม มาชมห้องน้ำกันครับห้องน้ำอ่ะเราจะปิดตัว ปิดก็จะเรียบร้อย ประมาณนี้ครับเข้ารูปสวยงามแล้วก็ นี่เปิดปั๊บ ตัวห้องน้ำนะครับจะขนาดกว้างนะฮะขอแบนก่อน กว้างนะครับ เมตรยี่คูณสองเมตรสี่มาดูครับ ด้านในห้องน้ำเปิดมาก็เจอ อ่าอ่างล้างมือ แล้วก็จะมีที่แขวนผ้าขนหนูนะครับอยู่ตรงนี้ด้านนี้นะครับมีที่แขวนผ้าขนหนูด้วยนะฮะ อ่านี่ฮะ ด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นเอ่อฝักบัวนะครับจะมีสองสองอย่างให้เลยมีชักโครกนะฮะติดตั้งเสร็จสรรพปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้เลือกลายนะลูกค้ามีลายในใจก็คุยกันได้นะครับ พื้นแล้วก็ปูกระเบื้องให้ แน่นหนาแข็งแรงอันนี้คือแยกจาก แยกจากสามคูณหกนะครับนี่คือแยกแยกแยกจากตัวบ้านออกมานะครับ เป็นต่อเติมออกมานะครับเป็นห้องน้ำ มาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างครับเป็นยังไง นี่ครับห้องนอน ห้องนอนก็จะอยู่ ค่อนข้างกว้างเลยฮะมาชมกันครับ กระเบื้องนะครับ เป็นกระเบื้องยางนะครับเราปูให้อย่างดีแข็งแรงนะครับคงทนแล้วก็วางคิ้วขอบอย่างสวยงามมาชมด้านในครับ เสียงอาจจะก้องก้องนิดนึงนะฮะ นี่เป็นกระจกนะครับมีนิมอลแล้วก็มีตัวกระจกสไลด์นะครับ นี่ครับ ไหนเปิดยังไง โอเค โอ้เปิดมาเย็นเลยอ่ะตัวนี้มีลูกกรงไว้นะครับแข็งแรง ด้านซ้ายมือก็จะเป็นกระจกนะครับอันนี้ก็ไว้ติดผ้าม่านแต่งแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ นี่นะครับไฮไลท์เรามีแอร์ให้ด้วย เราติดตั้งแอร์ให้ด้วยนะครับ และลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบ้านน็อกดาวน์สไตล์มินิมอลหรือบ้านสวนนะครับเราติดตั้งนะครับรวดเร็วภายในหนึ่งอาทิตย์พร้อมเข้าอยู่มีทีมงานคุณภาพนะครับประสบการณ์ทำแผ่นมาแล้วสิบกว่าปีนะครับผมกล้าการันตีเลยช่างเรามืออาชีพจริงนะฮะแล้ววัสดุที่ใช้นะครับเราเลือกใช้อย่างดี อันนี้จะเป็นลายของเขานะครับเรามีหลายลายนะครับอันนี้เราสามารถสั่งได้นะครับใช้ระยะเวลาประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับอันนี้คือเราสั่งได้ แต่ถ้าที่เรามีเลยนะครับก็จะมีแบบลายพวกนี้เลยมีลายไม้เป็นลายแผ่นที่เรามีนะฮะเรามีเลือกนะครับสนใจก็เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะฮะมันส่วนของข้อดีนะครับของตัวบ้านน็อกดาวน์แบบนี้นะฮะข้อดีเลยนะฮะหนึ่งเลยนะครับบ้านพวกนี้นะครับผมบอกเลยเขาจะอัดแผ่นโฟมอยู่ด้านในนะครับคือข้อดีของเขาหลักๆเลยคือกักเก็บความเย็นได้โคตรดีครับไม่ใช่โคตรดีแต่โคตรดีนะครับความเย็นเนี่ยเราเปิดแป๊บเดียวเย็นนะครับเพราะมันเป็นบ้านแผ่นโฟมนะครับแล้วประหยัดไฟอีกนะครับเพราะว่ากักเก็บความเย็นได้ดีเนาะมันไม่รั่วเราเราอุดเราแบบพูดง่ายๆมันอยู่เลยอยู่ตึ๊บนะครับแอร์ไม่มีออกแน่นอนครับกักเก็บความเย็นได้ดีประหยัดไฟแล้วข้อดีที่สองคือไม่ลุกลามไฟนะครับเวลาไฟไหม้เกิดอัคคีภัยบ้านพวกนี้โฟมนะครับมันอยู่ด้านในมันมันแอบอยู่มันไม่ไม่มีทางที่มันจะไหม้ได้ครับยากมากๆนะฮะ อันดับที่สองนะครับประกอบเร็วติดตั้งง่าย
อันดับที่สามแล้ว
อ่า ขอไปครับข้อที่สามนะครับก็คือนั่นแหละครับประกอบง่ายติดตั้งเร็วติดตั้งนอกสถานที่ก็รวดเร็วทันใจนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเผื่อใครกำลังมองหาบ้านน็อกดาวน์เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับกับบ้าน สไตล์มินิมอลของผมนะฮะคือ ติดตั้งเร็วนะครับแข็งแรงแล้วก็ราคาประหยัดนะประหยัดโคตรประหยัดเลยนะราคา สองแสนสามหมื่น ราคาโปรโมชั่นใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับผมสวัสดีครับ เป็นไงฮะโอ้โห มีต้นไม้เลยนะโอ้โหแจ๋วเลยครับมีต้นไม้ตกแต่งหน่อยคือแบบดีอะครับ คือถ้าภายในเนี่ยเย็นเลยนะ